มิเชลหญิงวัย หกสิบ ปีพนักงานขายพาร์ทไทม์ในร้านขายดอกไม้ ย่านอัปเปอร์เวสต์ไซด์แมนฮัตตัน รู้สึกว่าชีวิตแต่งงาน สามสิบห้า ปีของเธอกับจอร์จสามีวัย หกสิบห้า ปีที่เกษียณแล้วกำลังจืดจางเธอรักกอเขาแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ขาดความโรแมนติก และความใกล้ชิดทางกายมานานหลายปีแล้ว มิเชลรู้สึกเหงา และโหยหาความรักความอบอุ่นที่เธอเคยสัมผัสเมื่อหลายปีก่อน เธอรู้สึกว่าตัวเองแก่เกินกว่าที่จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์สำหรับจอร์จอีกต่อไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเอมิลี่ลูกสาวคนเดียวที่อาศัยอยู่ต่างเมืองก็ไม่ค่อยดีนัก เอมิลี่มักวิพากษ์วิจารณ์พ่อแม่ โดยเฉพาะแม่ของเธอเกี่ยวกับความคิดที่ล้าสมัย ในเรื่องความรักและการแต่งงานมิเชลรู้สึกว่าลูกสาวไม่เข้าใจความรู้สึกของเธอเลย ในบ่ายวันหนึ่งที่อากาศสดใสมิเชลแวะไปเยี่ยมแคทเธอรีน เพื่อนสนิทวัย หกสิบ ปีของเธอที่สตูดิโอในบรุกลินแคทเธอรีนเป็นศิลปินอิสระที่มีบุคลิกสดใสร่าเริง และรักอิสระเธอมักจะให้คำแนะนำที่ตรงไปตรงมาและบางครั้งก็ดูแปลกใหม่กับมิเชลเสมอสองสาว นั่งจิบชาคุยกันเรื่องสัพเพเหระเหมือนเช่นเคยพลางวาดรูประบายสีลงบนผืนผ้าใบ มิเชลระบายความในใจให้แคทเธอรีนฟังถึงความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจในชีวิตคู่ของเธอ ฉันรักจอร์จนะแต่ฉันรู้สึกเหมือนเราเป็นแค่เพื่อนร่วมห้องกันมากกว่าคู่รักฉันอยากได้ความตื่นเต้นความโรแมนติกกลับคืนมาแต่ฉันไม่รู้จะทำยังไง มิเชลพูดพลางถอนหายใจ แคทเธอรีนมองเพื่อนรักด้วยแววตาเป็นประกายมิเชลเธอลองคิดเรื่องการแลกเปลี่ยนคู่ดูบ้างไหม เธอถามอย่างตรงไปตรงมามิเชลตกใจกับคำแนะนำนั้น แลกเปลี่ยนคู่เหรอ เธอพูดจริงเหรอแคทเธอรีนฉันกับจอร์จแก่เกินไปสำหรับเรื่องแบบนั้นแล้วนะ เธอแย้งแคทเธอรีนหัวเราะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะมิเชลและฉันก็ไม่ได้หมายถึงการไปร่วมปาร์ตี้ swinging แบบที่เธอคิดหรอกฉันหมายถึงการลองใช้ชีวิตกับคู่ของคนอื่นสักพักหนึ่ง เพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และอาจจะค้นพบความรู้สึกใหม่ๆ ที่มีต่อสามีของตัวเองมันอาจจะฟังดูบ้าแต่ฉันรู้จักคู่หนึ่งที่ทำแบบนี้แล้ว ได้ผลดีนะ มิเชลลังเลแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้สึกสนใจกับความคิดนั้น หลังจากครุ่นคิดอยู่หลายวันเธอก็ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้จอร์จฟังจอร์จเองก็รู้สึกประหลาดใจไม่แพ้กันแต่เขาก็สังเกตเห็นความหดหู่และความโหยหาบางอย่างในแววตาของมิเชลเขาเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดแต่ลึกๆแล้วเขาก็รู้สึกถึงความห่างเหินระหว่างกันมานานแล้วเช่นกัน ถ้ามันจะทำให้มิเชลมีความสุขผมก็จะลองดู เขาพูดอย่างลังเล ในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจลองเสี่ยงกับคำแนะนำสุดแปลกของแคทเธอรีนดูสักครั้ง เพราะทั้งคู่อยากจะเติมเต็มชีวิตคู่ ไม่กี่วันต่อมาแคทเธอรีนพามิเชลและจอจะไปแนะนำให้รู้จักกับเดวิดและซาร่าในงานนิทรรศการศิลปะที่เธอจัดขึ้นเดวิดเป็นสถาปนิกวัย หกสิบสอง ปีเขาดูภูมิฐานสุภาพ และมีอารมณ์ขันซาร่าภรรยาของเขาอายุ ห้าสิบสี่ ปีเธอเป็นนักเขียน และเป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนโยนฉลาดและมีเสน่ห์ ทั้งสองคู่พูดคุยกันถูกคอและพบว่าต่างก็มีปัญหาคล้ายๆกันในชีวิตคู่หลังจากนั้น พวกเขาก็ติดต่อกันผ่านวิดีโอคอลอยู่หลายครั้งบรรยากาศค่อยๆผ่อนคลาย และเป็นกันเองมากขึ้นในระหว่างนั้น เองเอมิลี่โทรมาหามิเชลและและเกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเอมิลี่ไม่เห็นด้วยกับวิถีชีวิตของพ่อแม่ และมองว่าสิ่งที่พ่อแม่กำลังจะทำนั้นผิดศีลธรรมมิเชลรู้สึกเสียใจ และโกรธที่ลูกสาวไม่เข้าใจเธอ ความขัดแย้งครั้งนี้ยิ่งผลักดันให้มิเชลตัดสินใจแน่วแน่ยิ่งขึ้นที่จะลองแลกเปลี่ยนคู่ดู เธอหวังว่ามันจะช่วยให้เธอค้นพบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง และอาจจะช่วยให้เธอเข้าใจความรู้สึกของลูกสาวมากขึ้นด้วย ในที่สุดทั้งสองคู่ก็นัดเจอกันที่ร้านอาหารอิตาเลียนสุดหรูในแมนฮัตตัน เพื่อรับประทานอาหารค่ำร่วมกันบรรยากาศเต็มไปด้วยความประหม่าและความคาดหวังทุกคนต่างแต่งตัวอย่างดีที่สุด มิเชลรู้สึกตื่นเต้นและกังวลในเวลาเดียวกันเธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แต่เธอก็รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เธอจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นในชีวิตอีกครั้ง ระหว่างมื้ออาหารทั้งสี่คนพูดคุยกันอย่างเปิดอกเกี่ยวกับความรู้สึก และความคาดหวังของตัวเองเดวิดและซาร่าเปิดเผยว่าพวกเขารักกันแต่ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเขาหวังว่าการแลกเปลี่ยนครั้งนี้จะช่วยให้พวกเขาได้มองความสัมพันธ์ของตัวเองในมุมมองใหม่ๆบ้างจอร์จพูดไม่มากแต่เขาก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่า เขาแคร์มิเชลมากและต้องการทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตคู่ของพวกเขาไว้มิเชลรู้สึกซาบซึ้งใจในความรักและความห่วงใยของจอร์จเธอเองก็เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมาเช่นกันว่าเธอรู้สึกเหงาและโหยหาความใกล้ชิดมากแค่ไหน หลังจากพูดคุยกันอย่างยาวนานทั้งสี่คนก็ตกลงที่จะลองแลกเปลี่ยนคู่กันเป็นเวลาสองสัปดาห์พวกเขาตกลงกันว่าจะย้ายไปอยู่บ้านของอีกฝ่ายหนึ่งและใช้ชีวิตร่วมกันเสมือนเป็นคู่รักกันจริงๆแต่มีข้อแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีเพศสัมพันธ์กันจนกว่าจะถึงสัปดาห์ที่สองและทุกอย่างต้องเกิดจากความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่ายมิเชลรู้สึกกลัวและตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าชีวิตนี้จะได้ทำอะไรแบบนี้ แต่เธอก็รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เธอจะได้สัมผัสกับความตื่นเต้นและค้นพบตัวเองอีกครั้งหนึ่งสองสัปดาห์ต่อมาการแลกเปลี่ยนก็เริ่มต้นขึ้นมิเชลย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเดวิดและซาร่าในย่านอัปเปอร์อีสต์ไซด์มันเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ตกแต่งอย่างมีสไตล์และเต็มไปด้วยงานศิลปะเดวิดเป็นเจ้าบ้านที่เอาใจใส่และสุภาพเขาพามิเชลเดินชมรอบ ฮ่าฮ่า อพาร์ตเมนต์และแนะนำให้เธอรู้จักกับแมวเปอร์เซียสีขาวตัวอ้วนกลมของเขามิเชลรู้สึกประทับใจในความรอบรู้และอารมณ์ขันของเดวิดทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาไปเดินเล่นในเซ็นทรัลพาร์คด้วยกันไปดูหนังดูละครเวทีและพูดคุยกันเรื่องหนังสือปรัชญาและชีวิตเดวิดเป็นผู้ฟังที่ดีและมักจะทำให้มิเชลหัวเราะได้เสมอมิเชลรู้สึกสบายใจและเป็นตัวของตัวเองเมื่ออยู่กับเดวิด เธอรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้งในขณะเดียวกันจอร์จก็ย้ายไปอยู่กับซาร่าที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในย่านดาวทาวน์ซาร่าเป็นคนอบอุ่นและใจดีเธอทำอาหารอร่อยๆให้จอร์จทานและชวนเขาคุยเรื่องหนังสือ และภาพยนตร์ที่เธอชอบจอร์จรู้สึกประทับใจในความเฉลียวฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ของซาร่าเขาเริ่มเปิดใจพูดคุยกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับความรู้สึกของเขา เขาเล่าให้ซาร่าฟังว่าเขารู้สึกกังวลแค่ไหนที่ต้องห่างจากมิเชลและเขาก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้เป็นสามีที่ดี ให้กับเธอซาร่ารับฟังจอร์จอย่างตั้งใจและปลอบโยนเขาว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยดี ในช่วงสัปดาห์แรกมิเชลและเดวิดรักษาระยะห่างระหว่างกันพวกเขานอนแยกห้องและไม่มีการสัมผัสทางกายใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปความใกล้ชิดทางอารมณ์ของพวกเขาก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า พวกเขาเริ่มจับมือกันเวลาเดินเล่นในสวนสาธารณะ และบางครั้งเดวิดก็โอบไหล่มิเชลเวลาที่เธอดูเศร้ามิเชลรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เมื่ออยู่ใกล้เดวิดเธอรู้สึกว่าเขาเข้าใจเธออย่างแท้จริงคืนหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่กลับจากไปดูคอนเสิร์ตที่ลินคอล์นเซ็นเตอร์เดวิดก็เปิดเพลงคลาสสิกและชวนมิเชลตั้มทั้งคู่เต้นรำด้วยกันอย่างใกล้ชิดในห้องนั่งเล่นที่สลัว แสงเทียนส่องประกายบนใบหน้าของเดวิดทำให้เขาดูหล่อเหลา และมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาดมิเชลรู้สึกหัวใจเต้นแรงเธอไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานหลายปีแล้วเดวิดโน้มตัวลงจูบมิเชลอย่างแผ่วเบาริมฝีปากของเขานุ่มนวลและอบอุ่นมิเชลหลับตาลงและปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปในห้วงแห่งความรู้สึกอันแสนหวานนั้นในคืนนั้นเองทั้งคู่ก็นอนร่วมเตียงกันเป็นครั้งแรกพวกเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน แต่การได้นอนกอดกันทั้งคืนก็ทำให้มิเชลรู้สึกอิ่มเอม และมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนสัปดาห์ที่สองเริ่มต้นด้วยความใกล้ชิดที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างมิเชลและเดวิด ทั้งคู่เริ่มแสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น พวกเขาจูบกันบ่อยขึ้น กอดกันนานขึ้น และพูดคุยกันเรื่องความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นเดวิดบอกมิเชลว่าเธอทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้ง และมิเชลก็บอกเดวิดว่าเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงที่ถูกรัก และให้ความสำคัญอีกครั้งในคืนหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่ไปดินเนอร์สุดโรแมนติกที่ร้านอาหารฝรั่งเศสเล็กๆแห่งหนึ่ง ทั้งคู่ก็กลับมาที่อพาร์ตเมนต์และเริ่มต้นบทรักกันอย่างดูดดื่ม ทั้งคู่ต่างโหยหากันและกันมานานหลายวัน และในที่สุด พวกเขาก็ได้ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งหมดที่มีต่อกันออกมา การมีเพศสัมพันธ์กับเดวิดทำให้มิเชลรู้สึกเหมือนได้ค้นพบตัวเองอีกครั้งเธอรู้สึกเป็นอิสระตื่นเต้น และมีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอรู้สึกขอบคุณเดวิดที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกผิดต่อจอร์จเธอรู้ว่าเธอยังรักจอร์จอยู่แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเธอมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้อยู่กับเดวิดในอีกด้านหนึ่งที่อพาร์ตเมนต์ของมิเชลและจอร์จนั้น จอร์จและซาร่าก็กำลังพัฒนาความสัมพันธ์ที่พิเศษเช่นกันตอนแรกทั้งคู่ค่อนข้างอึดอัดที่จะต้องมาอยู่ด้วยกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ซาร่ามักจะชวนจอร์จคุยเรื่องหนังสือและภาพยนตร์ที่เธอชอบและเธอก็แปลกใจที่พบว่าจอร์จเป็นคนฉลาดและมีความคิดที่ลึกซึ้งกว่าที่เธอคิดไว้มากจอร์จเองก็รู้สึกประทับใจในความอ่อนโยนและความเห็นอกเห็นใจของซาร่า เธอทำให้เขารู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาคืนหนึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ไปดูละครบรอดเวย์ด้วยกันจอร์จก็สารภาพกับซาร่าว่าเขารู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวมานานหลายปีแล้วเขาบอกเธอว่าเขารักมิเชลมากแต่เขาไม่รู้ว่าจะแสดงออกอย่างไรซาร่าปลอบใจจอร์จและบอกเขาว่าเธอเองก็รู้สึกคล้ายๆกันในบางครั้ง เธอรู้สึกขอบคุณที่ได้ใช้เวลากับจอร์จและได้เรียนรู้จากเขาคืนนั้น ทั้งคู่ก็นอนกอดกันบนโซฟาในห้องนั่งเล่นพวกเขาไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันแต่การได้อยู่ใกล้ชิดกันก็ทำให้ทั้งคู่รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยในช่วงสัปดาห์ที่สองจอร์จและซาร่าก็สนิทสนมกันมากขึ้นพวกเขาเริ่มจับมือกันเวลาเดินเล่นในสวนสาธารณะและบางครั้งซาร่าก็เอนศีรษะลงบนไหล่ของจอร์จเวลาที่พวกเขานั่งดูหนังด้วยกันจอร์จรู้สึกขอบคุณซาร่าที่ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่าและถูกรักอีกครั้ง เขาเริ่มเปิดใจกับเธอมากขึ้นเรื่อยๆและบอกเธอเกี่ยวกับความฝันและความกลัวของเขา ซาร่ารับฟังจอร์จอย่างตั้งใจและให้คำแนะนำที่ดีกับเขาเสมอทั้งคู่ต่างรู้สึกขอบคุณกันและกัน ที่ได้เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของกันและกันอย่างไรก็ตามทั้งจอร์จและซาร่าต่างก็รู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามีเวลาจำกัดในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างจอร์จและซาร่ากำลังเบ่งบาน ความสัมพันธ์ระหว่างมิเชลและเดวิดก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้นมิเชลเริ่มรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองเธอรักเดวิด และรู้สึกมีความสุขมากเมื่อได้อยู่กับเขาแต่เธอก็ยังรักจอร์จและรู้สึกผิดที่ทรยศเขา เธอเริ่มคิดถึงจอร์จมากขึ้นเรื่อยๆและสงสัยว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างเธออยากรู้ว่าเขาคิดอย่างไรกับซาร่าและเขารู้สึกอย่างไรกับการที่เธออยู่กับเดวิดในคืนหนึ่งมิเชลก็ฝันถึงจอร์จในฝัน เธอเห็นจอร์จกำลังนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นที่มืดมิดเขาดูกังวลและเศร้าสร้อยมิเชลพยายามจะเข้าไปหาเขาแต่เธอก็ไม่สามารถขยับตัวได้เธอตะโกนเรียกเขาแต่เขาก็ไม่ได้ยินเสียงเธอมิเชลตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกใจหายเธอรู้สึกกลัวว่าเธอจะสูญเสียจอร์จไปตลอดกาลเธอตัดสินใจโทรหาเขาในวันรุ่งขึ้นจอร์จเป็นยังไงบ้างมิเชลถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมิเชล ผมเองก็กำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีจอร์จตอบซาร่าเป็นคนดีมากเธอทำให้ผมรู้สึกสบายใจแต่ผมก็ยังคิดถึงคุณผมอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างมิเชลรู้สึกโล่งใจที่ได้ยินเสียงของจอร์จเธอบอกเขาว่าเธอสบายดีแต่เธอก็คิดถึงเขามากเช่นกันผมรู้ว่านี่เป็นเรื่องยากสำหรับเราทั้งคู่จอร์จพูดแต่ผมคิดว่ามันกำลังจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นผมรักคุณนะมิเชลฉันก็รักคุณค่ะจอร์จมิเชลตอบทั้งน้ำตา เธอรู้สึกขอบคุณจอร์จที่เข้าใจเธอและให้อภัยเธอ หลังจากวางสายจากจอร์จมิเชลก็รู้สึกสับสนมากขึ้นกว่าเดิมเธอไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรกันแน่เธอรักเดวิดแต่เธอก็รักจอร์จเช่นกันเธอไม่อยากสูญเสียใครไปทั้งนั้นเธอตัดสินใจคุยกับเดวิดเกี่ยวกับความรู้สึกของเธอเดวิดฉันต้องบอกคุณตามตรงว่าฉันกำลังสับสนมากมิเชลพูดฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่กับคุณแต่ฉันก็ยังคิดถึงจอร์จฉันไม่รู้ว่าฉันควรทำอย่างไร เดวิดมองมิเชลด้วยแววตาที่อ่อนโยนผมเข้าใจความรู้สึกของคุณนะมิเชลเขาตอบผมเองก็รู้สึกผูกพันกับคุณมากเช่นกันแต่ผมรู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้ว และผมก็ไม่อยากทำลายมัน ผมคิดว่าเราควรจะหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้แค่นี้มิเชลรู้สึกเสียใจที่ได้ยินเดลพูดแบบนั้นแต่เธอก็รู้ว่าเขาพูดถูกเธอขอบคุณเดวิดที่เข้าใจเธอและทำให้เธอมีความสุขในช่วงเวลาสั้นๆที่ผ่านมา ทั้งคู่กอดกันเป็นครั้งสุดท้ายและสัญญากันว่าจะยังเป็นเพื่อนกันต่อไปสองสัปดาห์แห่งการแลกเปลี่ยนคู่สิ้นสุดลงมิเชลและจอร์จกลับมาพบกันที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเขาบรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและความไม่แน่นอนทั้งคู่ต่างไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรในที่สุดจอร์จก็เป็นฝ่ายทำลายความเงียบมิเชล ผมขอโทษสำหรับทุกอย่างเขาพูดผมรู้ว่าผมไม่ใช่สามีที่ดีผมปล่อยให้ความสัมพันธ์ของเราจืดจางลง ผมไม่ได้ให้ความสนใจคุณมากพอมิเชลน้ำตาไหลเมื่อได้ยินคำพูดของจอร์จฉันเองก็ต้องขอโทษเหมือนกันค่ะจอร์จเธอตอบฉันไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเดวิดฉันทำผิดต่อคุณฉันเสียใจจริงๆ ทั้งคู่โผเข้ากอดกันและร้องไห้อยู่นานพวกเขาระบายความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นตันใจมานานหลายปีออกมา ในที่สุดพวกเขาก็ได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกและตรงไปตรงมาเกี่ยวกับความรู้สึกและความต้องการของกันและกัน จอร์จยอมรับว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวและไม่มั่นคงมานานหลายปีแล้ว เขาไม่รู้ว่าจะแสดงความรักต่อมิเชลอย่างไรและเขากลัวว่าเธอจะไม่รักเขาอีกต่อไปมิเชลเองก็ยอมรับว่าเธอรู้สึกเหงาและโหยหาความใกล้ชิดเธอรู้สึกว่าจอร์จไม่สนใจเธอและไม่เห็นคุณค่าของเธออีกต่อไปทั้งคู่ต่างก็ยอมรับว่าพวกเขาได้ทำผิดพลาดมากมายในชีวิตแต่งงานแต่พวกเขาก็ยังรักกันและต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่หลังจากที่ได้พูดคุยกันอย่างยาวนาน ทั้งคู่ก็รู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกพวกเขารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิม และพวกเขาก็ตระหนักว่าความรักของพวกเขายังคงแข็งแกร่งการแลกเปลี่ยนคู่ครั้งนี้แม้จะดูแปลกประหลาดและเสี่ยงอันตรายแต่มันก็ได้ช่วยให้มิเชลและจอร์จได้ค้นพบตัวเองและค้นพบความรักที่พวกเขามีต่อกันอีกครั้งพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกันอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์มากขึ้น และพวกเขาก็ได้เรียนรู้ที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกและความต้องการของกันและกันมากขึ้น ในส่วนของเดวิดและซาร่าทั้งคู่ก็กลับมาคืนดีกันเช่นกันพวกเขาได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมซึ่งกันและกันมากขึ้นและพวกเขาได้ตระหนักว่าความรักของพวกเขายังคงมีความหมายเดวิดและซาร่าตัดสินใจที่จะทำงานเพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์ของพวกเขา พวกเขาเริ่มต้นด้วยการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและพูดคุยกันเกี่ยวกับความรู้สึกของกันและกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นเดวิด เริ่มแสดงความรักต่อซาร่ามากขึ้นและซาร่าก็เริ่มเปิดใจกับเดวิดมากขึ้น ทั้งคู่รู้สึกขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ที่ทำให้พวกเขาได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งสองครอบครัวยังคงติดต่อกันหลังจากนั้น พวกเขากลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและมักจะนัดเจอกันเพื่อรับประทานอาหารเย็นหรือไปเที่ยวด้วยกัน มิเชลและจอร์จรู้สึกขอบคุณเดวิดและซาร่าที่ได้ช่วยให้พวกเขาค้นพบความรักที่พวกเขามีต่อกันอีกครั้งพวกเขารู้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขายังไม่สมบูรณ์แบบแต่พวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีขึ้นพวกเขาเริ่มต้นด้วยการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นและพูดคุยกันเกี่ยวกับความรู้สึกของกันและกันอย่างเปิดเผยมากขึ้น จอร์จเริ่มแสดงความรักต่อมิเชลมากขึ้นและมิเชลก็เริ่มเปิดใจกับจอร์จมากขึ้น ทั้งคู่รู้สึกขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนครั้งนี้ที่ทำให้พวกเขาได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างมิเชลและจอร์จก็ดีขึ้นเรื่อยๆพวกเขาเริ่มออกเดทกันอีกครั้งไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันพวกเขาหัวเราะด้วยกันมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้นและแสดงความรักต่อกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ทางกายของพวกเขาก็กลับมาเบ่งบานอีกครั้งพวกเขาค้นพบความสุข และความพึงพอใจในอ้อมกอดของกันและกันอีกครั้งมิเชลรู้สึกขอบคุณสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้เธอรู้สึกเหมือนได้ค้นพบจอร์จอีกครั้งและเธอตกหลุมรักเขาอีกครั้ง จอร์จเองก็รู้สึกมีความสุขมากเช่นกันเขารู้สึกขอบคุณมิเชลที่ให้โอกาสเขาอีกครั้งและเขามุ่งมั่นที่จะเป็นสามีที่ดีขึ้นสำหรับเธอต่อไปในส่วนของเอมิลี่ลูกสาวของพวกเขานั้น ตอนแรกเธอก็โกรธและผิดหวังที่พ่อแม่ของเธอตัดสินใจแลกเปลี่ยนคู่ แต่หลังจากที่เธอได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกของพวกเขาทั้งคู่ เธอก็เริ่มเปิดใจและยอมรับในการตัดสินใจของพ่อแม่มากขึ้น เธอได้พูดคุยกับมิเชลอย่างเปิดอกและทั้งคู่ก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้เอมิลี่เริ่มเข้าใจความรู้สึกของแม่มากขึ้น และมิเชลเองก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกของลูกสาวมากขึ้นเช่นกันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ หลายปีผ่านไปมิเชลและจอร์จยังคงรักกันและมีความสุขกับชีวิตคู่ของพวกเขาทั้งคู่เกษียณจากงานและใช้เวลาว่างไปกับการท่องเที่ยวทำสวนและใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนนอนพวกเขาไม่เคยลืมประสบการณ์การแลกเปลี่ยนคู่ในครั้งนั้นมันเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สอนให้พวกเขารู้จักคุณค่าของความรักความซื่อสัตย์และการให้อภัยพวกเขารู้ว่าความรักนั้นต้องการการดูแลเอาใจใส่ และการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอและพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้ความรักของพวกเขายังคงเบ่งบานต่อไปในตอนท้ายของงอเรื่องนี้มิเชลและจอร์จได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้แม้กระทั่งอุปสรรคที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเป็นไปได้อย่างการแลกเปลี่ยนคู่พวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งแต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความพยายามความเข้าใจ และการให้อภัยอยู่เสมอและที่สำคัญที่สุดพวกเขาได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นคุ้มค่าแก่การต่อสู้เพื่อมัน หลายปีผ่านไปหลังจากเหตุการณ์การแลกเปลี่ยนเหรียญคู่ครองอันน่าจดจำมิเชลและจอร์จยังคงใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขพวกเขาเกษียณจากงานและใช้เวลาว่างไปกับการท่องเที่ยวรอบโลกพลางดื่มด่ำกับธรรมชาติอันงดงามในแต่ละสถานที่ที่พวกเขาไปเยือนค้นหาสิ่งใหม่ๆเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง และเพลิดเพลินกับอาหารท้องถิ่นรสเลิศพวกเขาชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกันและมักจะแบ่งปันประสบการณ์เหล่านี้กับเดวิดและซาร่าซึ่งกลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดทั้งสองครอบครัวมักจะนัดพบปะสังสรรค์กันเป็นประจำเพื่อเฉลิมฉลองให้กับมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและยั่งยืนในวันหยุดฤดูร้อนปีหนึ่งสองครอบครัวตัดสินใจออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันพวกเขาวางแผนท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่าง ฮ่าฮ่า ที่ทั้งสองครอบครัวไม่เคยไปมาก่อนเริ่มต้นด้วยการขับรถไปตามชายฝั่งตะวันตกอันงดงามของสหรัฐอเมริกาแวะชมอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงหลายแห่งเช่นโยเซมิตีเยลโลสโตนและแกรนด์แคนยอนพวกเขาตื่นตาตื่นใจกับความงามตามธรรมชาติอันน่าทึ่งของภูมิประเทศที่หลากหลายตั้งแต่ภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะไปจนถึงทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาล พวกเขาใช้เวลาหลายวันในการเดินป่าตั้งแคมป์ใต้แสงดาวระยิบระยับ และล่องเรือในแม่น้ำที่เชี่ยวกรากพวกเขาแบ่งปันเสียงหัวเราะเรื่องราวและความทรงจำดีๆร่วมกันสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างสองครอบครัวมิเชลและจอร์จรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ที่ได้ใช้เวลาร่วมกับเดวิดและซาร่าพวกเขาได้เรียนรู้จากกันและกันมากมายและต่างก็รู้สึกซาบซึ้งในมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาเดวิดและซาร่าเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน พวกเขารู้สึกขอบคุณมิเชลและจอร์จที่เปิดใจรับพวกเขาเข้ามาในชีวิต และทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับประสบการณ์อันล้ำค่าที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนหลังจากท่องเที่ยวในสหรัฐอเมริกาเสร็จแล้วทั้งสองครอบครัวก็ตัดสินใจบินไปยุโรปเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนานพวกเขาเริ่มต้นด้วยการเยือนกรุงโรมเดินเล่นไปตามถนนโบราณเยี่ยมชมโคลอสเซียมและโยนเหรียญลงในน้ำพุเทรวี จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปยังเมืองฟลอเรนซ์ดินแดนแห่งศิลปะและสถาปัตยกรรมอันงดงาม พวกเขาเดินชมงานศิลปะชิ้นเอกของไมเคิลแองเจโลและเลโอนาร์โด ดาวินชี และดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดโรแมนติกของเมืองแห่งนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังปารีส เมืององค์แห่งความรัก และแสงสีพวกเขาเดินเล่นไปตามถนนชองเซลิเซเยี่ยมชมหอไอเฟล และล่องเรือในแม่น้ำแซนพวกเขารู้สึกประทับใจกับความงดงาม และความมีชีวิตชีวาของเมืองแห่งนี้ การเดินทางครั้งนี้ทำให้มิเชลและจอร์จได้หวนนึกถึงความทรงจำอันแสนหวาน ในอดีต เมื่อครั้งที่พวกเขาเคยมาฮันนีมูนที่ยุโรปด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนพวกเขารู้สึกกอขอบคุณที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง และได้แบ่งปันประสบการณ์อันล้ำค่านี้กับบอเพื่อนสนิทของพวกเขาเดวิดและซาร่าเองก็รู้สึกตื่นเต้น และประทับใจกับสถานที่ต่างๆที่พวกเขาได้ไปเยือนพวกเขารู้สึกขอบคุณมิเชลและจอร์จที่ชวนพวกเขามาเที่ยวด้วยกันในครั้งนี้ และทำให้พวกเขาได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ การเดินทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่กระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้แต่ละคนได้ค้นพบตัวเองและเติบโตขึ้นในฐานะปัจเจกบุคคลอีกด้วยมิเชลได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองมากขึ้น จอร์จได้เรียนรู้ที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมามากขึ้น และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง เดวิดได้เรียนรู้ที่จะชื่นชมความงามของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตและซาร่าได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีต และก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังเมื่อการเดินทางสิ้นสุดลงทั้งสองครอบครัวก็เดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจพวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์อันล้ำค่าที่พวกเขาได้รับและสำหรับมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา พวกเขารู้ว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ ในชีวิตของพวกเขาเท่านั้น และพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะสานต่อมิตรภาพและความสัมพันธ์อันดีนี้ต่อไปในอนาคตหลายปีผ่านไปมิเชลและจอจะยังคงติดต่อกับเดวิดและซาร่าอย่างสม่ำเสมอพวกเขายังคงนัดพบปะสังสรรค์กันเป็นประจำและมักจะโทรศัพท์หรือส่งอีเมลหากันเพื่อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบพวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้มีเพื่อนที่ดีเช่นนี้ในชีวิต และพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีนี้ไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้เอมิลี่ลูกสาวของมิเชลและจอร์จได้แต่งงานและมีครอบครัวเป็นของตัวเอง เธอมีลูกสองคนที่น่ารักและเธอก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเป็นแม่ที่ดี ให้กับพวกเขาเธอยังคงติดต่อกับพ่อแม่ของเธออย่างสม่ำเสมอและเธอก็มักจะพาลูกๆของเธอไปเยี่ยมปู่ย่าตายตาอยู่เสียมิเชลและจอร์จมีความสุขมากที่ได้เป็นปู่ย่าตายายพวกเขารักหลาน ฮ่าฮ่า ของพวกเขามากและพวกเขาก็มักจะใช้เวลาเล่นกับหลานๆอ่านหนังสือให้พวกเขาฟังและพาพวกเขาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆพวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้มีครอบครัวที่อบอุ่น และพวกเขาก็มุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขหลายปีผ่านออกไปมิเชลและจอร์จก็แก่ตัวลงแต่พวกเขาก็ยังคงรักกันและดูแลกันเป็นอย่างดีพวกเขามักจะใช้เวลาร่วมกันเดินเล่นในสวนสาธารณะอ่านหนังสือด้วยกันและพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง ฮ่าฮ่า ในชีวิตพวกเขารู้สึกขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างยาวนาน และพวกเขาก็มุ่งมั่น ที่จะอยู่เคียงข้างกันไปจนวันสุดท้ายของชีวิตต่อในบั้นปลายชีวิตมิเชลและจอร์จได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักคนชราพอวกเขายังคงรักกันและดูแลกันเป็นอย่างดี พวกเขามักจะนั่งจับมือกันและพูดคุยกันเกี่ยวกับความทรงจำดีๆในอดีต พวกเขารู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่พวกเขาได้ผ่านมาด้วยกัน และพวกเขาก็รู้สึกสงบสุขที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างยาวนานวันหนึ่งมิเชลก็จากไปอย่างสงบ ในอ้อมแขนของจอร์จจอร์จรู้สึกเสียใจมากกับการจากไปของมิเชลแต่เขาก็รู้สึกขอบคุณสำหรับช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาได้ใช้ร่วมกันเขาจูบหน้าผากของเธอเป็นครั้งสุดท้าย และสัญญากับเธอว่าเขาจะรักเธอตลอดไปไม่กี่เดือนต่อมาจอร์จก็จากไปอย่างสงบเช่นกัน เขาได้ไปอยู่กับมิเชลในที่สุดทั้งสองได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข และพวกเขาก็ได้จากไปอย่างสงบทิ้งไว้เพียงความทรงจำดีๆให้กับลูกหลานและเพื่อนๆของพวกเขาเรื่องราวของมิเชลและจอร์จเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักนั้นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ และมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การต่อสู้เพื่อมันแม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในชีวิต แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะมันมาได้ด้วยความรักความเข้าใจ และการให้อภัยเรื่องราวของพวกเขายังเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักนั้นไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความพยายามความอดทน และความเข้าใจอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดเรื่องราวของพวกเขาสอนให้เรารู้ว่าชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าที่จะจมอยู่กับความกลัวและความไม่แน่นอนจะงกล้าที่จะรักกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และกล้าที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ จงใช้ชีวิตในวันนี้ให้ดีที่สุด และจงขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่คุณมี